ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง พี่ครับ รักผมหน่อยนะครับ ตามไปดูกันเลยค่ะ แม่คะ หนูอยากไปเรียนโรงเรียนเดียวกับพี่ชาย แม่อนุญาตหน่อยได้ไหมคะ หนูเรียนคนเดียวหนูเหงา หนูไม่อยากเรียนโรงเรียนหญิงล้วนแล้ว นะคะแม่ ไม่ได้หรอกจ้ะไอลี่ หนูเป็นลูกสาวของแม่ หนูต้องเรียนโรงเรียนหญิงล้วนเท่านั้น เข้าใจไหม ห้ามพูดเรื่องนี้อีก แต่ว่าหนูอยากเรียนนี่ค่ะแม่ ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น ไป อาทิตย์หน้าลูกจะต้องไปโรงเรียนแล้ว เข้าใจไหม จริงสิ ไปส่งพี่ชายหน่อยก็แล้วกัน ไป เฮ้ย เป็นผู้หญิงอ่ะ มันก็ต้องเรียนโรงเรียนหญิงล้วน ถูกต้องที่สุดแล้ว แม่รักหนูนะ ถ้าแม่ไม่รักหนูแล้วก็ แม่ไม่ทำแบบนี้หรอก เข้าใจไหม หนูห้ามดื้อกับแม่นะ ไอลี่ เฮ้ย ฉันเป็นห่วงลูกของฉันผิดด้วยเหรอเนี่ย เหอ เซ็งชะมัดเลย แม่นะแม่ ฉันอยากเกิดเป็นผู้ชายจัง เดี๋ยวหนูไปส่งพี่ชายก่อนนะคะแม่ ดูสิ พี่ชายได้เรียนโรงเรียนชายล้วน แต่วัตถุประสงค์ของฉัน ไม่ใช่พี่ชายซะหน่อย นั่นก็คือเพื่อนของพี่ชายฉันเอง พี่เกรซ เฮ้ย เห็นมาตั้งแต่เด็ก ยิ่งโต พี่เขาก็ยิ่งหล่อ จะให้ฉันห่าง ห่าง ห่างห่างได้ยังไง เกิดว่าผู้หญิงโรงเรียนนั้น ชอบพี่เกรซขึ้นมา ฉันก็อดนะสิ เฮ้ย ทำยังไงดีนะ
ขอบใจมากนะเกตที่มารับเราน่ะ พอดีแม่ไม่ว่าง เฮ้ยฉันเลยต้องเดือดร้อนนายแท้ๆเลย ไปเถอะ รีบไปโรงเรียนกัน เดี๋ยวจะสาย
แหม ทำมาเป็นเกรงใจ เฮ้ย นายก็เกรงใจฉันตลอดเลยนะ แต่ก็ใช้ฉันตลอดทุกครั้งเหมือนกัน ไป ไปโรงเรียนกัน ฉันจะต้องไปโรงเรียนเดียวกันกับพี่ชายแล้วก็พี่เกดให้ได้ ความฝันของฉัน มันจะไม่หยุดแค่ตรงนี้แน่ <laughs> เฮ้ย แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว เป็นอะไรไปน่ะไอลี่ หนูเป็นอะไรลูก เปล่าเปล่าเปล่าค่ะแม่ แค่คิดอะไรสนุกสนุกเท่านั้นเอง แม่จะไปตลาดก็รีบไปนะคะ ฉันจะได้ ไปโรงเรียนพี่เกต อย่างสบายใจ เฮ้ย ผู้ชาย ผู้ชาย ฉันเหมือนผู้ชายไหมล่ะ <coughs> ฉันเหมือนผู้ชายไหมเนาะ โห จะบ้าตาย จะแอปเสียงแบบนี้ได้นานเท่าไหร่กันนะ เฮ้ย แม่ไม่อยู่ แล้วจะมีใครจำฉันได้ไหมนะ หวังว่าพี่ชายกับพี่เกตจะจำเราไม่ได้นะ เฮ้ย ความรักของฉัน มันจะต้องไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น โอเค ไปโรงเรียนของพี่ชายกันดีกว่า <coughs> โอ้โห มีแต่ผู้ชายหน้าตาดีทั้งนั้นเลย แต่ที่สำคัญก็คือพี่เกตของฉัน <coughs> ดูสิ ผู้หญิงแต่ละคนก็น่ารักสุดๆไปเลย สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน วันนี้มีนักเรียนใหม่มานะจ๊ะ อ่ะ แนะนำตัวด้วยจ้า นักเรียนใหม่ นี่ในเกรซ เธอดูแลนักเรียนใหม่ด้วยนะ สวัสดี เราชื่อกาย ยังไงต่อดีล่ะ สวัสดี เราชื่อกาย นายชื่อเกตใช่ไหม อืม ฉันชื่อเกต เดี๋ยวฉันจะพาชมโรงเรียนก็แล้วกัน ในฐานะที่ฉันเป็นเด็กเก่า และนายเป็นเด็กใหม่ เฮ้ย ช่วยไม่ได้นี่นะ ฉันเป็นถึงหัวหน้าห้อง แล้วก็ประธานนักเรียน นี่ก็คือห้องซ้อมดนตรี นายจะมาซ้อมตอนไหนก็ได้นะ จริงสิ นายชื่อว่าอะไรนะ กายใช่ไหม ฉันเป็นหัวหน้าชมรมดนตรีสากล ถ้านายสนใจก็สมัครได้นะ เข้าใจหรือเปล่า โอ้โห เท่สุดๆไปเลยอ่ะ เฮ้ย มีเสียแรงที่เรารัก รัก แล้วก็รัก สุดยอดไปเลยค่ะ อุ๊ย <coughs> สุดยอดไปเลยครับ ครับ โอ้ย ตายแล้ว เออ ไปไหนต่อเหรอครับ ห้องศิลปะน่ะ จริงสิ นายดูตัวเล็กจัง เกิดปีไหนล่ะ ฮะ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว เออ สิบเจ็ดครับ สิบเจ็ด ฉันแก่กว่านายหนึ่งปี ฉันสิบแปด ถ้าอย่างนั้น นายก็เรียกฉันว่าพี่ก็แล้วกัน ถึงเราจะเรียนอยู่ชั้นเดียวกันก็เถอะ เออ เออ โอเค โอเค ดี ดีเลยครับ ดีมากๆ นายจะบ้าหรือเปล่า มากอดฉันทำไมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวฟ้าก็ผ่าแย่หรอก วันหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ เออ ขอโทษด้วยนะครับ พี่เกต พอดีผมดีใจ ผมมักจะกอดแบบนี้เสมอนะครับ อย่าสนใจไปเลยนะครับ พี่ ได้กอดพี่กายด้วย โอ้ย ใช้น้ำหอมอะไรเนี่ย หอมสดชื่นเป็นบ้าเลย เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นฉันต้องดีใจบ่อยๆก็แล้วกัน เออ นี่อะไรครับเนี่ย อาหารกลางวันไง ที่นี่คือโรงอาหาร มันก็ประมาณนี้แหละ ทนทนกินไปหน่อยก็แล้วกัน เข้าใจไหม อ๋อ ครับ ขอบคุณครับ แล้วเราจะไปไหนกันต่อครับเนี่ย ไป ไปไหนก็ไป นายอยากไปไหนล่ะ ฉันจะพานายไปทุกที่เลย หลังจากวันนั้น พี่เกดก็ยังจับเราไม่ได้ รวมถึงพี่ชายของเรา เฮ้ย ชีวิตฉันมีความสุขมากเลยตอนนี้ เอ่อ พี่เกดครับ ผมทำการบ้านไม่เสร็จ ขอลอกหน่อยได้ไหมครับ นี่นาย ทำการบ้าน นายต้องทำเอง เข้าใจไหม ถ้าไม่อย่างนั้นจะไม่จบเอา โอ้โห หล่อประทับใจมากเลย คำพูดดีดี ดีมาก <laughs> นั่นน่ะทำท่าอะไรของนายน่ะ เฮ้ย ตลกชะมัด นี่ เรามาว่ายน้ำกันดีกว่า มาว่ายแข่งกัน ไปเปลี่ยนชุดสิ ใครชนะ คนนั้น อืม ใครแพ้ดีกว่า ใครแพ้เลี้ยงข้าวก็แล้วกัน ลงมาเร็วๆสิ เร็วๆ ลงมา จะบ้าหรือไง ถ้าลงไป ความลับก็แตกนะสิ เออ พอดีวันนี้ไม่สบายนะครับ วันหลังค่อยค่อยว่ายแข่งกันนะครับ พี่กาย เฮ้ย กิจกรรมอื่นไม่มีหรือไงเนี่ย <laughs> วันหลังนะครับ เฮ้ย รอดตัวไป ฮึ อะไรกันนะ ถ้านายไม่เปลี่ยนชุด ฉันจะพานายลงทั้งแบบนี้เลย ไป เฮ้ย ตายแล้ว เฮ้ย อย่างน้อยก็ยังดี ยังได้ใส่ชุดนี้ ไม่ใช่ชุดว่ายน้ำแบบนั้น เออ ผมว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งนะครับ ถ้ายังไง ขึ้นก่อนนะครับ ผมหนาวครับ พี่ไก่ ฮะป๊อตจริงๆเลย นายนี่ ไม่สมกับเป็นผู้ชายเลยนะ แล้วใครว่าฉันเป็นผู้ชายล่ะ เฮ้ย พี่เกด